สวัสดีพี่อ้อมค่ะสวัสดีพี่อ้อมนะคะ
สวัสดีค่ะ
เจ้าของร้านจักรลาดการ์เด้นนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะมาดูราคาไม้ด่างต่างๆนะคะ ที่ร้านจักรลาดการ์เด้น ซึ่งวันนี้ขึ้นหัวคลิปไว้ว่า กวักใบโพธิ์ด่างนะคะเอ่อเมื่อสักครู่นี่คือถามพี่เทพเอาไว้ว่าวันนี้มีอะไรมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะคะอ่าเดี๋ยวให้พี่อ้อมแนะนำเลยนะคะสำหรับกวักใบโพธิ์ต่างๆค่ะพี่อ้อม เชิญเลยค่ะต้นแรกเลยนะคะอันนี้ค่ะ
อันนี้เป็นโพด่างเหลืองค่ะ
อ่า
ให้ไปขายปล่อยสามร้อยห้าสิบค่ะ
อ่ากระถางแรกนะคะ ราคาดีมากเลยสามร้อยห้าสิบนะคะ ตัวนี้ค่ะ
อันนี้ด่างเขียว
อ่านี่ด่างเขียวนะคะนี่ค่ะ
สองร้อยห้าสิบค่ะ
สองร้อยห้าสิบนะคะ
ไม้แยกหน่อค่ะ
เป็นไม้แยกหน่อนะอ่า
นี่ก็ด่างเขียว
อันนี้ด่างเขียว
ร้อยห้าสิบพอต้นเล็ก
โอ้โหอันนี้ นะคะอ่าอันนี้ราคาข้างๆกัน
อันอันต้นต้นนี้เป็นสามสีนะคะสามสี
ค่ะถ้าสามสีตัวนี้ค่ะ
ปล่อยราคาพิเศษนี่คือพันห้าค่ะ
ค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะนี่ค่ะต้นนี้ตัวนี้ด่างหินอ่อนนะคะ
อันนั้นหินอ่อน เอาไปแปดร้อยพอค่ะ
ด่างหินอ่อนแปดร้อยนะคะนี่ค่ะต้นเล็กค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ก็ให้ไปแปดร้อย
แปดร้อยนะคะ อันนี้ค่ะ
ตอนนี้ขอสักแปดร้อยห้าสิบแล้วกันค่ะ
แปดร้อยห้าสิบพี่มันแทบไม่ต่างกันเลย
ปล่อยไป
<laughs> หมายถึงว่าราคามันไม่ต่างกันแต่ต้นมันต่างกันเยอะมากนะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ค่ะแต่ให้ให้ราคาในในในไลฟ์เฉยๆนะคะ
อ่า
หน้าร้านนี่จะแพงมากบอกตรงๆ
โอเคค่ะหน้าร้านจะแพงกว่านะคะ
อันนี้เห็นไหมลายสวยมากเลย ใบใหม่มาก
นี่นะคะ โอเคเลยค่ะอันนี้ค่ะ
อันโบขาวอันโบค่ะ
ขาวอัลโบใช่ไหมพี่แบบนี้
ค่ะนี่ให้ไปพันร้อยพอ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทนะคะ
หนึ่งร้อยต้นใหญ่มากเลยนะคะ
โอเค
ลายกำลังมา
ค่ะ
อันนี้ไปพันสองพอ
หนึ่งพันสองร้อยบาทนะคะ
อยากปล่อยในไลฟ์
นี่อยากปล่อยในไลฟ์นะคะราคาพิเศษเลยนะคะ
<laughs> ค่ะ
อ่าข้างๆนะคะก็จะมีตัวนี้นะคะนี่นี่ค่ะด่างหินอ่อน
หินอ่อนหินอ่อนตัวนี้จะแพงหน่อยนะคะ เพราะลายเขาสวยมาก
ค่ะ
ขอสักพันหนึ่ง
อ่าหนึ่งพันนะคะหนึ่งพันนะคะ
เพราะความขาวความนี้ของเขาสวยมาก
ค่ะกวักใบโพนะคะวันนี้ขอนำเสนอตัวนี้จะเป็นตระกูลอะไรนะคะพี่อ้อมอะโล
อะโลค่ะ
อะโลคาเซียนะคะซึ่งการขยายพันธุ์เนี่ยก็คือจะปลูกได้ทั้งเอ่อทั้งไข่เนาะพี่เนาะ
เหมือนบอลเลย ค่ะทั้งไข่ทั้งหน่อ
ทั้งไข่ทั้งหน่อนะคะ
ค่ะ
ตัวนี้ก็คือตอนนี้มันเป็นกระแสที่แบบว่าคนนิยมเนาะหน้าตลาดเราขายดีมากๆเลยนะคะตัวนี้นะคะใครยังไม่มีนะคะทักพี่อ้อมได้เลยสำหรับอะโลคาเซียนะคะกวักใบโพด่างต่างๆนะคะข้างๆกันเลยจ้าตัวนี้ค่ะ
ใช่ค่ะใช่ใช่ ใช่ค่ะ อันนี้อีพีมาเบิล
ค่ะ
ก็ตัวนี้สองร้อยห้าสิบค่ะ
สองร้อยห้าสิบนะคะ
ค่ะแล้วมาไซส์ใหญ่นี้
นี่ค่ะ
สามร้อยห้าสิบค่ะ
ไซส์ใหญ่นี่สามร้อย
ขึ้นเสาเลยนะคะปีนเสาได้เลย
อ่าสามร้อยห้าสิบนะคะ เรามาตรงนี้เลยนะคะ ตัวนี้มีอะไรบ้างเอ่ย ตัวนี้มีเอ่อโอ้โหแป๊บหนึ่งค่ะพูดเลยพี่อ้อมพูดเลย
เห็นไหมคะ
<laughs> ไม่เป็นไร
เห็นไหม
เดี๋ยวป้อมเซ็ตผ้าเอง ค่ะ พี่อ้อมพูดเลย มีอะไรบ้าง
พูพูฉลุหนึ่งร้อย
ค่ะ ภูฉลุนะคะ ตัวนี้นะคะ
ฉลุ <laughs> ค่ะด่าง
หนึ่งร้อยใช่ไหมคะ อ่าด่างนะคะโอเคค่ะ
ด่าง
อันนี้ค่ะต้นเล็กๆ
โอกีเล็ก
โอเคเล็ก
อ่าเคยบอกไปห้าสิบบาทในไลฟ์ค่ะ
อ๋อ เพราะว่ามัน
มัน
อันนี้บอกตรงๆ คือมันแบบมันมันมันเผือกมา
ค่ะใช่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 
มันเผือกมาแหละ แต่ว่าเลี้ยงเอา เพราะมันมีเขียวอยู่แล้ว
ใช่ค่ะเอาไปปั้นเอาค่ะไปปั้นเอา
ค่ะ อันนี้นะคะ
นางฟ้าค่ะให้ไปเลยเนี่ยถังใหญ่ๆห้าสิบบาท
นี่ ห้าสิบบาทนางฟ้า
สวยมาก
ราคาก็นางฟ้ามากคุณพี่
<laughs>
<laughs> ห้าสิบบาทนะคะ อ่ะโอกิค่ะ
ต้นใหญ่ต้นนี้สามร้อยห้าสิบค่ะ
อ่าโอกิต้นใหญ่นะคะสามร้อยห้าสิบนะคะ
ตั้งแม่เลยนะ
นี่นะคะ เบอร์โทรขึ้นหน้าจอให้แล้วนะคะ ติดต่อแม่ค้าได้เลยนะคะ ติดต่อพี่อ้อมได้เลยนะคะ อ่า ตัวนี้จะเป็นบอนนะคะ มีราคาเท่าไหร่บ้างคะพี่อ้อมขา
มีหลวงราชนี่ค่ะห้าสิบบาท
หลวงลาดห้าสิบเออ
อ่าแล้วก็มีศิลานักปราชญ์ในแปดสิบบาทค่ะกระถางนี้
อ่าแปดสิบโอเคแปดสิบ
ค่ะให้ไปแปดสิบศิลานักปราชญ์อันนี้
นะคะ
เศรษฐีสุพรรณห้าสิบ
เศรษฐีสุพรรณห้าสิบค่ะ
อันนี้เศรษฐีพันล้านด่างนะคะด่างด่างด่างร้อยห้าสิบบาทค่ะ
ค่ะ ค่ะด่างด้วย หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ
ค่ะ สีกาญจนาไม้แยกหน่อเอาไปสองร้อยห้าสิบพอค่ะ
ค่ะ อ่า มาแยกหน่อนะคะ สีกาญจนาค่ะ
เอาไปปั้นเอานะคะอันนี้นพเก้า
ค่ะ
ร้อยเดียวพอค่ะ
ร้อยเดียวพอราคาดีมากบอกเลยนะคะก็มาฝั่งนี้ค่ะ
ราคาดีมาก
จะเป็นองคุลิมานเนาะ
องคุลิมาน
ค่ะ องคุลิมานต่างๆค่ะ
รอบนี้ รอบนี้เอาไปเลยกระถางละร้อยห้าสิบ
โอ้โห ราคาดีมาก กระถางละร้อยห้าสิบนะคะ
ปล่อยให้ไลท์ราคาพิเศษ
นี่นะคะ มีอยู่สามกระถางนะคะวันนี้ค่ะ
อันนี้ลูกไม้ด่างๆต้นนี้แปดสิบบาทค่ะ
อ่ะ แปดสิบบาทนะคะ โอ้โห อันนี้ค่ะ
ผงผงสุวรรณห้าสิบบาท
หงสุวรรณ ห้าสิบบาทนะคะ มีต้นใหญ่ด้วยนะพันดาว
พันดาหกร้อยค่ะ
ค่ะ ต้นใหญ่นะคะ เป็นแม่พันธุ์เนาะ
ค่ะเป็นแม่พันธุ์
ขึ้นแม่พันธุ์ได้เลยนะคะ อันนี้ก็พริก
ร้อยห้าสิบค่ะ
อันนี้พริกกับเกลือปะคะ
พริกกับเกลือเกือบเกือบเป็นพริกกับเกลือแล้วค่ะ
เกือบเป็นพริกกับเกลือแต่ยังหลงเหลือมนต์สวรรค์อยู่
แต่ยังยังอยู่เป็นมนต์สวรรค์อยู่ค่ะใช่ใช่
<laughs> ยังหลงเหลือมนต์สวรรค์อยู่อ่ะอันต้นนี้เท่าไหร่คะคุณพี่
ยังไม่เขียวจ๋าซะทีเดียว ร้อยห้าสิบค่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะนี่นะคะ
นี่ไปตั้งแม่สวยๆเลยนะ
บอนก็สวยๆเยอะเลยนะคะ
อันนี้เจ้าจักรพรรดิดูลายเขาสิ
ค่ะ เจ้าจักรเนี่ยโห
เอาไปต้นละหนึ่งร้อยพอ
ต้นละหนึ่งร้อยราคาดีมากเลยพี่อ้อม
ค่ะ
โอ้โห นี่นางรากสด
<laughs>
นางรากสด
นางลากสดนางลากสด
โอ้ยลมจ๋าลมจ๋าเบาๆหน่อย
เอารอบนี้รอบนี้คิดเจ็ดร้อยพอ
<laughs> โอ้โห นางรากสดบอกเลยว่า
<laughs> มันทำยากมาก
ต้นแม่พันธุ์บ้านพี่อ้อมใหญ่มากนะคะนี่ค่ะลายดีแล้วก็มันทำยากนะ
ทำยากด้วยค่ะ
ต้นละเจ็ดร้อยนะคะสำหรับนางรากสดนะคะ
เอาลูกออกมาขายนี่คือแม่สลบเลย
อ่าอันนี้ค่ะ
อันนี้ศิลานักปราชญ์ต้นนี้ร้อยห้าสิบค่ะเพราะตัวต้นใหญ่แล้วลายก็มาชัดด้วย
หนึ่งร้อยห้าสิบ โอเคค่ะ แล้วก็เพชรมณฑล
เพชรมณฑลห้าสิบบาทค่ะ
ห้าสิบบาทนะคะ
จันฉาย
นี่ค่ะจันฉายค่ะ
ห้าสิบบาท
จันฉายก็ห้าสิบเช่นกันนะคะ
ค่ะ
ตัวนี้รัตนสินไหมคะ
รัตนสินร้อยหนึ่งค่ะ
หนึ่งร้อยนะคะ อันนี้ค่ะ
อันนี้อันนี้เป็นขุมทอง
ขุมทองค่ะ
ไซส์เล็ก ค่ะ แปดสิบบาทค่ะ
แปดสิบบาทเท่านั้นค่ะ
อันนี้ ออกศึก
ออกศึกห้าสิบนะคะ
ห้าสิบบาท พญามน
พระยามน
พญามนหนึ่งร้อยสองต้นนี้หนึ่งร้อยนะคะ
หนึ่งร้อยบาทนะคะนี่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะคะสำหรับพญามน
นี่พญานาคราชต้นนี้ร้อยห้าสิบ
อ่านาคราชนะคะร้อยห้าสิบนะคะแล้วก็
อ่าบอลอ่าออกศึกเหมือนกันค่ะห้าสิบอ่ามีบางใหญ่ต้นโน้น
ออกศึกเหมือนกันเนาะอ่า มีบางใหญ่ด้วยนะคะ
ต้นโน้น
พรหมฤาษี
ห้าสิบบาทพรหมฤาษีห้าสิบบาทไปเลยค่ะ
โอ้ย ราคาดีมากเลยบ้านเนี้ย
ให้ในไหลเฉยเฉย
<laughs> นะคะ นี่อาโกก็มีค่ะอาโกก็มีนะคะกระถางเท่าไหร่คะคุณพี่
<laughs> ถังละร้อยค่ะ
กระถางละร้อยนะคะ
อันนี้ด่างมาหลายสีเลย
อ่า ใน part ของเอ่อไม้ด่างฝั่งนี้นะคะเดี๋ยวเชิญคุณ เอ่อช่างเทพนะคะช่างเทพเชิญค่ะแล้วเขาเขาจะมี
เอาค่ะค่ะคุณคุณคุณช่างเทพ
เอ่อเจ้าของร้านสองคนนะคะ <laughs> อ่ามาฝั่งนี้นะคะเดี๋ยวพี่เทพเรามา
ครับผม
present ให้ดูว่ามีอะไรบ้างฝั่งไม้ด่างฝั่งนี้
ก็จะมีเป็นทีคิงครับกระถางนี้ร้อยแปดสิบบาท
อ่ะทีคิง หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะซิงโกเนียมค่ะสายซิงโกเนียมเนาะ
ไทยสไลด์อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทครับ
อ่าไทยซันไลท์ค่ะหนึ่งร้อย
แล้วก็ใบเลื่อยด่างครับ
ค่ะ
สามร้อยห้าสิบบาท
สามร้อยห้าสิบนะคะฟิโลใบเลื่อยด่างนะคะ
ส่วนตัวนี้ครับเสน่ห์จันขาว
จันขาว
เอ่อสองร้อยห้าสิบบาท
ไอ้ราคาดีมากคุณพี่
ในไลฟ์ไปเลยให้ เอฟ ซี พี่ป้อม
สองร้อยห้าสิบเท่านั้นนะคะจันขาว
ตรงนั้นเป็นพุทธซ้อนด่างก็อยู่ที่กระถางละห้าสิบบาทครับ
ค่ะ กระถางละห้าสิบนะคะ แล้วก็
แล้วก็มีกวักดำตัวนี้อยู่สองร้อยครับ
กวักดำ ค่ะกวักดำนะคะสองร้อย
แล้วก็โชคเก้าชั้นครับ ตัวนี้มันจะเป็นไม้แปลกดูจากลักษณะใบเขา
ค่ะ
เขาจะไม่เท่ากัน
ใบไม่เท่ากันเอ้ยใบแบบเหมือน
มันจะเหมือนเคียวอะครับ
อ่าเหมือนเหมือนเหมือนเกลียวเกลียวขึ้นไปด้วยแล้วเหมือนเคียวเกี่ยวข้าวเนอะพี่เนาะ
ตัวนี้อยู่สี่ร้อยครับ
อ่าตัวนี้สี่ร้อยนะคะ
อันนี้เป็นเอ่อสีสนิม
สีสนิมค่ะ
แม่แม่เขาด่างนะครับ ตัวนี้
ค่ะ
ก็อยู่สี่ร้อยเหมือนกัน
อ่าสี่ร้อยเหมือนกัน
แล้วก็มีจันเงินครับสี่ร้อย
ค่ะจันเงินสี่ร้อยค่ะ
แล้วก็ฟิโลลายเมฆครับ ตัวนี้
ค่ะ
ลายดีนะครับ
ค่ะ
อยู่ สามร้อยห้าสิบ
ค่ะ
แล้วก็จะมีต้นนี้ครับเนี่ยครับ
นี่
แม่เดียวกันกับตัวนี้
นี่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 อ่า
ตัวแต่ตัวนี้ขึ้นเปิดใบด่างแล้ว
ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ
อยู่สี่ร้อยห้าสิบครับ
ค่ะสี่ร้อยห้าสิบเนาะ
ส่วนจะมีต้นนี้ต้นนี้
อ่าต้นนี้
ต้นนี้ แล้วก็ต้นใหญ่ข้างหลังครับ
ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อยบาทเท่ากันครับ
อ่าพันสองร้อยเดี๋ยวป้อมจะซูมให้ดูทีละต้นนะคะอันนี้นะคะต้นนี้หนึ่งพันสองร้อยบาทนะคะต้นนี้ก็หนึ่งพันสองร้อยบาทเช่นกันสำหรับโชคเก้าชั้นด่างนะคะต้นนี้ก็หนึ่งพันสองร้อยเช่นกันนะคะ
ส่วนต้นนี้สี่ร้อยห้าสิบครับ ด่างนะครับ
อ่าสี่ร้อยห้าสิบนะคะ
แล้วก็จะมีเป็นฟิโลหูช้าง
ฟิโลหูช้างนะคะ
ต้นนี้ เปิดหน้าร้านที่แปดร้อยถ้า เอฟซี
ค่ะ
ของช่องนี้เอาไปเจ็ดร้อยครับ
อ่า ราคาดีมากเลย พี่เทพให้ราคาพิเศษด้วยนะคะทุกท่าน
กับตัวนี้ครับหน้าร้านเปิดอยู่เก้าร้อยอุ้ยแต่แต่ให้
ค่ะ
เอฟ ซี ของช่องป้อมชวนปลูก
ค่ะ
เอาไปเจ็ดร้อยห้าสิบครับ
โอ้โห ราคาดีนะคะ คุณการ คุณการบอกว่าขอดูกวักใบโพธิ์ด่างพันสองหน่อยครับ ต้นไหนเอ่ย หยิบให้หน่อย พันสองต้นไหนคะ
ตัวไหนตัวนี้
จำไม่ได้
ตัวนี้ตัวนี้
<laughs> กวักใบโพธิ์ด่างขาวราคาหนึ่งพันสองร้อยบาท
ไม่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  ต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้รู้สึกว่าจะให้ให้ไปพันร้อยหรือเปล่าต้นนี้พันสอง
หนึ่งพันสอง
ต้นนี้ค่ะ
ต้นนี้ใช่ไหมคะ คุณการ
ลายลายเริ่มชัดแล้วนะคะลายเริ่มชัดขึ้น
ใช่ไหมคะ
คือต้นแม่
มาเรื่อยๆ
นี่นะคะ
เขาสวยมากนะครับบอกไว้ก่อน
นี่นะคะ
แม่นี่ขาวโบ๊ะเลยนะคะกำลังไล่ใบ
ไม้เขายังอ่อนครับกำลังไล่เปิดกำลังไล่เปิดสีอยู่
อ่า
ลายจะเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับไม้ตัวนี้คือต้นเล็กเขาจะไม่ลายเขาจะไม่ขึ้นมาสวยเลยเขาจะค่อยๆเปิดสีขึ้น
ค่ะ อ่า
เนี่ยครับใบล่าสุด
ค่ะ
เออนี่ใบล่าสุด
นี่นะคะ
ใช่ใบล่าสุดก็ด่างมาแล้วค่ะรอบใบแล้ว
โอเค ค่ะ สามารถ add ไลน์นะคะ สามารถ add ไลน์เบอร์ เบอร์ เอ่อ จักรลาดการ์เด้นที่ป้อมขึ้นบนจอให้เลยนะคะ ใช่ค่ะ พี่การบอกว่าใช่ค่ะ อันนี้ละค่ะ ต้นนี้นะคะ
ต้นเนี้ย ต้นนี้บอกอีกนิดนึงว่าไข่เริ่มมาแล้วนะคะ
อ่า
คือตั้งแม่ได้เลยเก็บไข่ได้เลยเตรียมเก็บไข่ได้เลยเพราะรื้อรื้อดินเปลี่ยนกระถางเห็นไข่แล้ว
แล้วต้นอ้วนแล้วนี่นี่เต็มต้นอ้วนแล้วอ่ะ นี่นะคะ โอเค คุณการเดี๋ยวให้พี่อ้อมเลือกไว้ให้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเอาไว้เลือกให้เลยแล้วก็โทรหาเลยค่ะ
เลือกเอาเอาต้นนี้นะคะ ให้ราคาพิเศษแล้วค่ะเนี่ย
ค่ะหนึ่งพันสองร้อย ค่ะ นี่นะคะ ในส่วนของฝั่งนี้จะมี
สุดท้ายก็จะปิดที่เป็นภูฉลุอินโดครับ
ค่ะ ภูฉลุนะคะ
ด่างทุกใบนะครับ
น่า ภูฉลุอินโด
เอ่อเปิดอยู่หน้าร้านแปดร้อยสำหรับเอฟ
ค่ะ
ซี ของช่องนี้เอาไปที่หกร้อยห้าสิบบาทครับ
ค่ะ โอ้โห ราคา ราคาดีจริงๆนะคะ เดี๋ยวพี่การโทรหาพี่อ้อมเลยนะคะ โทรหาพี่อ้อมเลยเบอร์ที่ให้ไปเลยนะคะ ทาง YouTube นะคะ
ครับ
อ่า มีอะไรอีกคะลูกพี
ส่วนทางนี้น่าจะหมดแล้วใช่ไหม
่ อ่านะคะ ก็ในส่วน ในส่วนของหน้าร้านเนี่ยก็จะมีบางส่วน ทุกๆท่านสามารถที่จะ ติดต่อโทรหาพี่อ้อมพี่เทพได้เลยนะคะ เพราะว่าไม้ที่บ้านเนี่ยมีเยอะ อย่างเช่นตระกูลกวักหรืออะไรก็แล้วแต่เราสามารถคอหากันได้เนาะพี่เทพเนาะ
ครับผมครับผม
กวักก็จะมีทุกสายพันธุ์เลยนะคะ
อ่า อ่านะคะ ก็
กวักทองประกายทองนี่ก็มีหมดแต่ว่า
โอเคค่ะ
ราคาก็จะแรงหน่อย
โทรหาได้ตลอดนะคะ อยากได้ไม้ตรงไหน เพราะว่าในส่วนเนี้ยแค่บางส่วนเท่านั้น เพราะขนมาได้แค่นี้ <laughs> แต่ที่บ้านมีเยอะนะคะ ทักไลน์เบอร์โทรที่ให้ไปเลยเนาะพี่เทพเนาะ
ครับ ใช่ครับติดต่อมาได้เลยครับสำหรับรูปอยากได้ต้นไหนสอบถามมาทางทางเรามีค่อนข้างจะเกือบครบแล้ว
อ่า อ่า ค่ะ
เพียงแต่ว่าเราด้วยความว่าเราใช้รถมันขนมาไม่ได้เยอะครับ
ใช่รถเล็กใช่ค่ะ ขนมาได้แค่นี้จริงๆนะคะ ขอบคุณพี่เทพมากเลยค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณพี่อ้อมค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ